ติดจอง
ใส่กระโปรงแล้วเต้นงามเนาะกระโปรงสุ่มอะเนาะใหญ่
ปิดจองแล้วเนาะ
เนี่ยเราหายได้เบียดนะ
ๆ เฮ็ดพึ่งวึมพึ่งวึมไป
จองแล้ว
ปิดจองแล้วเนาะ
บ่เฮ็ดแล้วติดจองแล้วมื้อนั้นบ่ทันมีไผจองมื้อนั้น
สบายดีเด้อไอ้บุญเด้อสบายอีหอบที่สองเนาะ
บ่ทักทายกันบ่
ทักทายแล้วเอกจะถึงเติบ
อืมเรื่องไปยังเรื่องไปเต้นนี่
หมอเอก
ไปบ่คืนนี่เจ้าก็เลย
หมอ
คอนเสิร์ตหั่นใด
ไป
ผาดเนาะ
อ้ายเราบ่ให้ไปบ่
ไปเดินรอดแล้วลีนบ่
ว่าคันไปเต้นไปหยังเราให้ไปอยู่บ่
ได้แล้วไม่ได้ถามเรา
ถามเดิมมาเลย
โดนเถื่อม่วนเถื่อคันโดนเหมือนเทื่อหนึ่งก็ว่าบ่
ยังมีได้งานต่อไปเนี่ย
บ่
เอ้ยบุญต้องไป
ที่เก้าที่สิบไปได้คอนเสิร์ตลงอีกแหละ
บ่ลงซื้อ
วงดนตรี
ลงซื้อ
อยู่เดินบาน
ใกล้กับบ่อนตลาดแรงเซโนแหละ
โอ้
ตลอด
ไปดอก
เดินเมือง
อืม
กินเย็นๆหวานเย็น มาฝากมาตอนพัน
อ่ะตั้งไข่มุก
อาจจะทานน้องไข่มุก ทานน้องไข่มุกก็เคยมีทั้ง <coughs> หนุ่มเมกาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเคยหนุนอยู่ช่วงก่อน ไป
เล่งนางเห็นเนาะ
กับบอแหละบอเหลือเลี้ยงไปเบิด บ่ได้ว่าแต่นักเรียนเฮาให้มื้อนะ สาวบอกสาวบ้านเท่านั้นของนักเรียนน่ะ ไปถึงมือวันศุกร์เขาไปแน่บ่ไปนำ
หนุ่มน้อยก็มีหมดเนาะ มีว่ารุ่นใหญ่มีว่ารุ่นน้อยก็ เพราะว่ายามนี้
ระวังเหียเด้อบัด
โอ้แต่หอนี่หลง
น้ำแตกบ่ได้นะ
จนเคาะหืนบ่รู้หืนหอเด้ เราโทรมาว่าสัญญาณดีได้นะฮะ
มันยังคือ
ว่าเจ้าอยู่นี่เชื่อว่ะโอ้ยไม่ไหวเราสิหาย
ฮะ <laughs> เราได้ยินบ่แห้งฮะ
อ่า
อย่าแล้ว
อ่า
เดี๋ยวลงได้
เราให้แล้ว
มีหายเด้อเนาะบ้านเมือง
ให้เพียงบ่ จับบ่ได้จับเออช่วยมันเลยเป่าแขนบ่แหละบ่กี่ไก่
อืม
ก้านทะเลยดำๆ
มันจะลายเกิน
งามๆอยู่เนาะ
เออ กระเทยและทาใส่เขาเบิ่ง
เจ้าบ่แลที่จะบุญแล้ว
อืม
เมื่อคืนนี้ติ
อืม หึ
ฮะ ตอนแรกบ่ ปั่นข้าวอันไหน
ไม่ยังอะนะ
จะโทรเลย เออโทรบ่รถมาปั่นข้าว
ไม่ยัง รถมาปั่นข้าว
โดย
ปั่นข้าวที่เขาขนนี่ได้
ว้า
โดยโดย
ป๋อสิเอาแล้วหมดมื้อนี้เลยบ่นี่นะ
แล้วบ่ได้แล้วก็แก้
ลึกอีหลี
อ้าวกู
มือแล้ว
นี่เนาะสิแล้วไวเลยเนาะเนี่ย
ขำบ่เขาสิมาเนาะ
แกเมื่อนี่แหละบัดนี้น่ะไปนานั่นบ่เนี่ย
โดยจะไปหน้านั้นมาเลย
อืม
เออจะไปดุเนาะ เป็นหน้านั้นหน้านี้
ไปใช้มื้อเช้านี่ไปตลาดไปขายเครื่องขายของบ่
ไปซื้อแล้วกินมาให้ลูกนี่แหละ
เออไปยังตลาดห้วยไหลนั่น
โดยไปซื้ออันสี
ซื้อซีน
ยันว่า
มาให้ลูกหลาน
ได้กินอาหารคักอะลิจัน
เมื่อยเนาะไปบุญ
เมื่อย ไปซื้อเมื่อลูกหลาน สาวนี่
เออ คิดว่าเอาปลาอยู่หนอง หน่อไม้แถวนี้ก็ออกแล้วเดี๋ยวนี้เนาะอย่าว่ามันแทงดีดตายเด้อ
เออดีได้อะ
มาหาเห็นว่าปลูกไก่ก็ได้
เพราะว่าหากะดีเนาะ
ออกดีเนาะแถวนี้เนาะ
ไม่อยากไปหาไก่ได้เอ้ยบุญเพิ่นนี่ฮักเอานี่
เบิ่งหน่อไม้
มาพอจะกวาดจะคว้ารถพอดีเขาหาละวานลงไปสิ
ก็ได้นี่
เออ
กวาดฟ้านี่ก็เย็นนะ มันใบมันหล่น
ได้บนอยู่แล้วได้เหรอผมปอหน่อไม้
เย็นคักเนาะห่มกอไม้เนาะ
ปลูกเรื่อยๆหันกระปลูกอีกแล้วบ่
พอแล้วนี่เธอลูกตัดอ้อนำตัดอ้อมันหก
ปลูกลำไย
อืม
มันหลายโพด
มันหลายโพด
อยู่จุ่มกันอย่างที่ดินปั้นกันเบิดแล้วบ่นี่ฮะหรือว่าเดินอันเดียวกัน
บ่เดินนี่ก็พวก
แบ่งกันเลยติ
แกะเทเขาเทเขาแม่เมื่อไรของสมีนี่ก็ข้าวโหนี่
อืม
แล้วก็แก้วผีแม่เมื่อไรนะ
ป้า
น้องสาวขอน้องสาวพ่นจะขอเขาจะโสดแล้วก็
น้องสาวผายน้องสาวเพิ่น
เอาน้องสาวพ่นพุทธเทนั่น แล้วขอเราเฮ้อเขาอันนั้น
เออ เราจะมาอยู่หั่น
เอออยู่แล้วตะกี้ละยายลงปุ๋นบัดป้ากับกระโปงละยายลงลุ่มบัด
เออ
แล้วปุ๊ตะโก้ยบัด
โสดบัดนี้ ไผน่ะโสด
โชดอ่ะเอานายพนนเลย เราขอค้ำมันเลย
อืม
เออ
โชดเลยโชดไม่ได้โชดไม่รู้เลยนะจะ
คนโสดอ้าคนโสดหลายอีหลีซะ
อา อ๋อโตะ
ได้บ้านเฮา
น้องกับแม่คนโสดหลายอยู่ได้ซะเนาะน้องบ่ฮู้ที่น้องบ่ฮู้จัก
อืม
นะฮู้เป็นฮู้คนขยันนะ
อืม
มาถึกบ่อนขนาดนี้
ขยันอลีเนาะขยันกะ
เกี่ยวเข้า
จนไปลักเฮ็ดอันอยากเฮ็ดน่ะจักสิว่าให้ได้
เบิ่ง เบิ่งชมผักเทศนะ
อืม
ป่งคักอลี
ป่งบ่ยังยังไม่ได้เบิ่งนะ
นั่นดิ
อา
ไปหล่อเลยกินนี่
บ่
แดดมาหาสิแดด
แรกยังจะมาเบิ่ง
ป้าพี่ละไดพี่
บ่
พี่เลยเออ
แน่
พอเก็บแล้วมื้อนี้ฮะ
พอเก็บแล้วอันนี้นะ เจ้าเก็บตอนแรกนี่มื้อเจ้าขั้นนี่ก็ได้ค่ายแล้วนี่นะ
เนี่ยสนีก็พ่อเก็บ
เอาถ่ายมือก่อนได้ว่าอีกสองมือเก็บแม่นแล้วนี่
อืม
เก็บแล้วก็คู่ลุงเลยวานมือเขาเจ้ากินเด้ได้คู่
อ๋อคู่หนึ่งพู้นส่ำสิคั้นเนาะ
เพราะ ขี่รถไปขายชมผักบ่แม่นบ่
เจ้ากินวาน อย่างเขามีอาม่าตะหน้าจังเรียก
เอาคือบ่เห็นดูดกินอันนี้ฮะชงแล้ว
อืม
เอามันเป็นวัดแล้วไม่จะกินปลาลูก
พัดบ่กิน
นั่นเป็นหวัดว่ะ
อันน่ะ ทางกระไข่เด้
ไอ้ลูก
ผสมกันแล้วมันอันนั้นแล้วเย็น
ผสมแล้วมันจางเด้
จางแล้ว
เอ้ยมาไหมล่ะตอง
กิน กินบ่ได้เออให้ลูกสาว
อืม
อันเนี้ย
เอาน้ำเย็นนะ
อืมเซาตอง
มาไปกินเลย
ลูกสาวกก
ทางกระไข่แน่แล้วไม่จะกิน
ลูกสาวกกได้บ่สำบายนะ
บอมได้ลูกสาวโก๊กเลยได้สุโก๊ก
เอาแม่นได้ ผู้ชายที่น่ะกก
ใช่โก๊ก
อืมผู้ชาย
กกผู้หญิง
มามัดเขาโทรถามว่าลูกมันจะมาชอบหรือมา
โก อืม
เพิ่นแล้วแล้วหนาเพิ่น
แยกครอบครัวหมดแล้วบ่จ๊ะ
โดย
ลูกเจ้า
แยกเลยนะ
อืม
ไม่ไผ่ได้เพิ่มเลยได้
ลูกสาวหันอยู่นี่เนาะอยู่นำ
ลูกสาวอยู่นะแม่แม่มีผู้อยู่แล้วลูกสาวอยู่
ไร่นาตากร้ายังบ่ได้ปันกันบ่
บ่เขาเองยังเมื่อหน้าลูกนะแม่เขาก็
อา เออ คะแนนเฮ็ดได้เนาะ
เขา ลูกไผ่กับลูกชายนะลูก
ยังบ่ได้เมื่อเลยนะ
น่ะเห็นบ่
เขาเจ้านะ
ยังมาอีสาวนี้มาอีสาว
นอนพี่ปะ
เออมาใหม่
นี้มาอีช่อยแม่นี่ก็เหลว
มันแล้วนี่แล้วก็แล้วมันเขาก็เมื่อให้ของเขา
โดยแล้วพี่ก็ไปพูนบัดเขาละเกลแล้วมันเด้
เขาหันแล้วหมดแหละ
อืม
โดยแล้วเขาเจ็ดสิบ
นาปากกาไหน
ฮ้านข้าวเจ็ดสิบ
โดย ก็ไม่เท่าแล้วเอ็นไม่เท่า
เออ
ข้าวเจ็ดสิบ
ใช้ว่ามีชาวโสดหวานเนี่ยฮะ
น้องสาวโชคเป็นหน้าปากค่าเด้
วันติดต่อเขานะ เบอร์บีเ
ค
ผู้ใด
ฟซบุ๊ก
นเอาได้
ผู้
เฟซบุ๊ก
เอาผู้นุ่งเขียวเด้ผู้
สูงๆขาวๆหั้นบ่
ผู้โสดนะ
นุ่งเสื้อเขียวโผล่เราก็ตายบางหนึ่งผู้เจ้า
อื ม
สองเดือนคนละตาย
บ่ย่านถือหักคอคืนคือทอนแล้ววะเนาะ
อืม
เนอะ
ถามพ่อใหญ่เนาะถือท่านถือหักคอไปจีบ
เนาะ
ผัวเขาตาย
อืม
เรานี่จะเผานั้นจะเผาลงเราว่าแจกข้าวผู้จะสิลง
เออบ่ทันเฮ็ดบุญให้ผัวเถื่อ
อืม
เลย ไปเอ็ดแล้วผู้จะสิลงว่ะ
เออ อายุประมาณเท่าไหร่ก็มื้อนอนสามสิบเอ็ด
สามสิบ
สิบสองแล้วบ่ เนาะ
สามสิบเอ็ดปี
อืม
สามสิบเอ็ดปีช่างก็ติดอ่องอยู่แล้วอายุ
น่า
หากเรางามกว่าติดอ่อง
แล้วก็ได้ลูกผู้เดียว
<chuckles>
<laughs> คือหูว่าเพิ่นงาม
มาแล้วเขาก็ได้ลูกผู้เดียวหนึ่ง
เราเป็นผู้หญิง
ลูกผู้หญิงผู้เดียว
อืม
ที่น้องมันก็ต้องรอไปจะว่า
ก็
อืมนาน
งามเฮ้ยงามกว่าเธอเนี่ย
ได้ลูกอ้อแล้วก็ ไม่เอาแต่ข้ามแล้วก็ทำงานไม่เอาหน้าลูกมาพอดีเป็ดมาแต่ผู
เออ
อื
แล้วก็ตาย
ม
อยู่ไทยบ่
อันนี้อ้ายนี่น้ำเย็นน่ะเออระวังมันสิ
เอาเลยเอาเลย
ไทยผู้ใดมาเป็ดมาแต่ไทยผู้
เป็นยาจางบ่ได้นะเออเอาไปดูด
ช่วงเราบ่กินบ่กินวะยันเป็นหวัด
อืม อ่า
ได้เป็นวัดไข้แน่แล้วไม่ขึ้น
ไปไทย
บ่แลเป็นหวัดเป็นหวัดหำบ่ได้บ่แล
ทำงานอยู่เมืองไทย
ไทยแล้วเป็ดมาแต่ผูนเป็ดมาพอแต่ฮอดเฮือนแล้วก็เส
อ
เอาเลย
ลาว
า
อ๋อหมดบุญหอดเฮือนเลย
เนี่ยหน้าลูก
เอ้าลูกบ่ทันได้เกิดบ่
เกิดแล้วหาเกิดแล้วมันทันจักความแล้วเราไปดิ
อืม
ทีเรามาตะลูกเขาก็เฮ็ดยาก
นั่นน่ะ
ไม่เห็นซ้ำมานี่มันหอดเฮือน
มาบ่ฮอดเฮือนใจขาดก่อน
โดย
อ๋อสาวโพญานาง ชีวิตเรา
อืม
ชีวิตคู่เรา
ชีวิต ชีวิตบั่นทอนเนาะโอ๊ยตายแล้ว
น้องตกเทงได้นาง ไผฮะเนี่ย
อา
เอ อ เอาลงมาส่งหมู่ก่อนแล้วแต่มันตื่นก็เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็ได้
ยากเนาะมีลูกมีเต้าบ่จักจะเฮ็ดเวียกบ่จักจะเบิ่งลูก
ลูกของลูกไผ่ผู้ลูกไผ่อยู่ลุ่มผู้หดเข้ากับโผมัน
หลายแนวเนาะทางเวีย
โดย
สิแล้วก็แห้งคุณเขียวคือมื้อนี้นะ
โดย
แม่นบ่
โดยอาจจะปวดโต๊ะเลยเขาว่าผลสิมามัน
อ่านผมสิมา
มาอีแหละพ้นนี่ก็เนาะ
ทั้งลุ่มทั้งมัดทั้งโคนผู้ทั้งลูกชายลูกไผ่ลูกชายมัดลูกสาวหลานพระหลานอะไรลูกไผ่เพิ่นเก็บกองอยู่ท่า
มาเลย
ว่าที่น้องเพิ่นก็อย่าหลับอย่านอนเนี่ยเนาะว่าผิดพลาด
อืม
นั่นแหละ
<laughs> รีดก็ผัดกันอยู่นะ
ไปบุญบ่คืนนี่นะ
หือ
ไปบุญบ่
ไปยืนเบิ่งเขาจะเต้น
อืมไปยืนเบิ่งซื่อๆ
ไปยืนเบิ่งกระเทย
ไปสิยืนเบิ่งแล้วเขาเต้นของเขาเลยแหละ
เป็นตาสะอ่อน เต้นแล้วเต้นเมื่อยแล้วก็ยืนเบิ่ง
บ่กล้า
เออ
ไป
เต้น
ไปแล้วก็เต้นเอาเต้นเอาแต่บิดน่ะเมื่อยแล้วก็
ไปเต้นแล้วแหละ
เออ
ยืนเบิ่งครับอะ
แล้วเราว่าว่าสิจองสะบุดแล้วแจกนะปะค่าโอ้ยไม่ได้แหละจองมาเลยว่ะ
เขาเต้น ไผน่ะไผ
อืม ไผสิจองอะ
อัน ผู้ว่าเป็นไม่หางแล้ว
อา
เราจะได้ดาวเต้นบ่
จองมือ เราเต้นมือเต้นบัดเทินแจกโผเพิ่นว่ะ
อ๋อนั่นแหละจะเต้นงามบ่จ้ะ
ไม่ได้ดอกว่ะ
คือว่าไม่ได้
ติด ยันเราเห็น
เอออย่าเราเห็นบ่
ติดจอง
ใส่กระโปรงแล้วเต้นงามเนาะกระโปรงสุ่มอะเนาะใหญ่
ปิดจองเลยเนาะ
ยันเราหายได้เบียดนะ
ๆ <chuckles> เฮ็ดพึ่งวึมๆไป
จองแล้ว
ปิดจองแล้วเนาะ
บ่เห็นแล้วติดจองแล้วมือนั่นบ่ทันมีไผจองมื้อน่ะเอาไปเห็นน่ะ
อืม ปลูกไปเลย
เอ อ
ผ่อนๆไปเลยเนาะ
คุยงานนี่แหละ แม่นความมันเป็นแบบอาเย็นๆเนาะ
โดย
ยังว่าบางคนที่มา
คนที่มา
กับเมฆกันแบบเม็ดหนาๆหนาๆมาไกลๆ
อืม
โดย
ก้อนใหญ่ๆใหญ่
แดดบดแดดบดเนาะ
โดย เนี่ยบ่ค่าเข้าอยู่หน้านั้นก็สิมีเนี่ย
โอ้ เจ้าเคยเป็นดาวเต้นบ่เมื่อก่อน
บ่เต้นอยู่เดี๋ยวยังเช้าก็จะเอาโปะแล้วก็เต้นอยู่ไป
แต่เป็นสาว
ป๊า
งานไปผู้ไปคน
ด
บ่ได้หลับแบบจ้างนะแม่ดาวเต้นนะ
บ่ มันไปซื่อๆนี่แหละ
มีแต่ขึ้นม่วนซื่อนี้
ป๊า เคยเป็นดาวเต้นมาก่อนเนาะเขาว่าซั่นเนาะ
อืมมันไปซื่อๆเต้นไปแล้ว
อืม
แบบอาสาสมัครเลยนะ
นั้น
ของเราเนาะ
อืม ได้เงินแล้วเนาะเขาจ้างบ่
อยู่เข้าพระใดมันนั่นก็ดิ
เออ
มันก็เชื่อเฮาเนาะรอบละห้าสิบอุ้ยเฮาโม่ชื่อๆนี่แหละมันน่ะ
หัวบ่เฮาได้ม่วนบ่จ้ะ
เออ
เอาเลย
มันเขาเชื่อเฮา
เฮาได้ม่วนเฮาไปลิ้นเนาะ
ยันว่า เออได้แต่ม่วนเนาะ
ชายจะจะหุ้มหูกับนี่
อื
โอ้
อ๋อ
ม
ครบ
ตัวมีหยังก่อนน่ะพบคนฮะ
โอ้ยาน
พบผู้บ่าว
เขาฮู้ว่าโชดตะกี้เนาะลุ่มติ
จะได้แบบฟ้า
อืม
ลุ่มมาจีบ
วันนี้ก็ปิดจองแล้วเนาะ
คิดแล้วบานนี้ยาละ
ปิดจองแล้วบัดแล้วจะเหมือน
เย็น
อืม
ความรามอกหักก็เป็นทายบัดนี้
อืม
เออ
เย็นแล้ว
อกหักทั้งอำเภอแล้วเจ้าอืม
อย่าแล้วมันมีผู้จองแล้วก็อย่า
กินแล้วบ่ข้าวเจ้านะ
กินแล้วกินมาแต่พุ่นล่ะกินแล้วเขาก็ห่อเฮ้อเอาข้าวเฮ้อกับอันนี้กิน
อืม
อืม
ใจดีเนาะ
อืมนี่เกี่ยวข้าวเขา
กินแล้วฮะ
ได้มาพร้อมเนาะเกี่ยวเข้าเข้า
โดย
ได้ทั้งข้าวได้ทั้งอาหาร
หิ้ว หิ้วมาเป็นปุ้มเป็นผง
อืม
ได้ทั้งมาลินไม้ลินมอง
ได้กูคนนะ
เออ
มันมากันจะเอ้ยเพื่อนหาไม่เอาเอาสองไม้สิ
ของไผของเขาบ่
เอาเงินอ่ะเราบอกเอาแม่บอกว่าสองพักกับพ่อแล้ววะ
ไผใส่เอา
อืม
เอาขึ้นบ่ได้ติ
แม่เนาะ
เออ
หลายหลายคนบ่คาราวานน่ะ
เออเช้าสามสิบ
ป๊าสาวสามสิบเนาะ
ซ้ำซ้ำคาราวานทหารเนาะ
เต็มทางอะหยะเลยเนาะรถติด
มัน
อยาก
เลยแหละคาราวานหลายคน
เข้ามันงามได้
อยากละวานไปหน้าที่
สามสิบ
เข้ามันงาม
น้องได้เนาะ
อืม
จะจะออกลงคือว่าวันแสนสามสิบมีที่กูมา
บ่มีแสนหายังบ่มีเฮาว่ะเสียเฮาโลด
เนี่ย แน่ เขาจ้างสองแสน
จักคาราวานนี่
คาราวานจะได้
คาราวานแล้วมาบ่
มา
บัดจ้างวันหนึ่งสองอันสองแสนนี่ไม่ได้มาเอาคือเป็นอันนั้น
นี่มา บอ นี่ช่วยกันคาบหนึ่งก็ได้หลายเติบเด่นเข้าเข้างามเข้าเกี่ยวมีไปมีมา
เป็นอันนั้น ละวานคือเขาหา
อืม
แบบมีขายนะก็สบุดมาแต่ตลาดแล้วก็ชิบโมงไป
หาคนรู้จัก หาก็คือ
ได้สองให้
ได้สองให้บ่
ขอแห้งเนาะ
เลย
อืม
อืม
ขอแห้งคาบหนึ่ง
อ๋อคือมาช่วยแท้เอฟซีนี่ว่ะ
ขอแฮงแลกเปลี่ยน
เอฟซีบอกเขาเอิ้น
เออเอฟ
ป๊า
อ๋อ
ซี
เขาเห็นเนาะ
เลยโย่ว่าไปนั้นว่ะไปซื้อน้ำกินให้ลูกว่ะไปช่วย
อ๋อ เอฟ ซี ว่าซั่น
โอ้รู้จักกันเบิดนำทุ่งนา
หมดบ้านเนาะคำเหตุแล้วเนาะมันนี่
หมดบ้านแล้วเพื่อเห็นก็โว้ว่ะ
อืม
อย่าเขารู้จักใครก็บ่เขาบ่ฮู้
อืม
อืม
เขาฮู้บ่เป็นเนาะ
เขา เขา
เห็นเอื้อยบุญเพิ่นว่า เอฟ ซี บ่ว่าซั่นบ่
เลย
ป๊า
ไปใช้ก็ยังมีคนทัก
<laughs> อามีแต่ เอฟ ซี เพิ่น
อืม
ซี
อ่า
ดังกว่าฮอดที่น้องบาด
<laughs>
ดังดังข้ามทางเลย
ดังวุ่นๆเนาะ ป๊าเอื้อยบุญ
ดังข้ามทางเลยไอ้บุญข้ามทงหนานะ
เออข้ามทุ่งข้ามห้วยเลย
โชคชะตาวาสนาเนาะ
ดังข้ามทวีป
ป๊า
แป๊บเดียวเห็น
ดังกว่าฮอดเบาเหล่อีกบ่จัก
บ่เราขยันแล้วมันก็เป็น
เนาะแม่นแหละ
เออคือน่ะผลผลพลอยได้จาก
อืม
คนดูมัน
โอ้ก็ได้น้ำไม่เต้แล้วให้สิขยันครับ
น่ะ
นั่น
คุดเด้ไปแล้วแหละบาด
พอแห้งจะสิยอกอยู่หมดมือเนาะ
กุดเดไปเลย
เลย
อ๋อยอกเป็นยอกบาดนี้
คำคำเป็นพวกโซลาร์เซลล์หั้นได้บ่เนาะไอ้ที่น้องได้อะเนาะ
ได้ เซเซนั่นน่ะเขาเชื่อนั่นความมันน่ะว่าก็ได้เพศนั่นจะเจ็ดให้หน้านั่นก็ได้ทำเป็นหามเขาเด้ลูกลูกเอ็นเขาลูก
เออ อืม เออเฮาเดมันก็สิไวแหน่
เฮ็ดให้หน้าใกล้ๆนี่โลดเนาะ
โดยดิเขาลูกคุดนั่นคุดไปเลยก็เขาจับสายเด้ลูกใครเด้
อืม
เยอะเอ็ดดีๆก็มีเป็นได้เคยเอ็ด
พอได้ใช้นี่นะนี่กินครัว
อืม
เลยกินอันนี้หิ้วกับมันจะเคืองมันจะเจ็บนะมันเฮาปาด
เฮือนนี่นะ
อืม
เฮ็ดพอได้
เอ็ดนักไม่ได้
กับอีกอย่างจะไปซื้ออยู่ตลาดกระแพงพัก
โดยแม่นแม่น
จะไปซื้อนำเข้านี่
น้องสะนี่กุ้มบ่ฮอดยามแล้งกุ้มเฉย
กุ้ม โดยฮอดเดือนหกบ่
เออฮอดเดือนหกพู้น
โดย
ทางทางเอ้ยบุญไม่ปลูกมะโมป่ะจ๊ะ
อืมปลูกหม้อเนาะ
บ่ไม่ได้ไปเสิร์ชอ่ะ
อืม
ถ้าปลูกโมนี่แห้งเลยเขาบอก
เอ๊ะ
เออ
มันต้องการน้ำหลายเลยหมู
โดย
ปลูกไร่หนึ่ง
ภายในเดือนเหนียว
ไร่หนึ่งก็พอดีแล้วนะไร่หนึ่งกับหลายไร่บ่พอน้ำ
พอยามนี่ก็ซ้ำสิปุน่ะเขาเว้า โถเขาหุ่นไปซื้อ
อืม
ซ้ำสิฮด
อืม ให้ลูกเคยว่าน้ำบ่อนที่เจาะนี่น้ำบ่ค่อยแห้งว่ะ
มันมีแห้งต้องย้ายใหม่เนาะพี่ย้ายมาสิเขาจะเจาะ
ช่วงยอ
ย้ายมาข้าง
สิย้ายก็ต้องยามก่อนแม่นนะ
โดยเขาเจ้าอย่ามันไม่ได้ดอกบ่อนเก่ามันเป็นห้าไหมห้าหรือมันตันมันเผลอ
แม่นละ
เหาะมันมีแต่ห้าไหม
หากกอไผ่นั่นแหละป่งมาใส่
โดยเขาย้ายย้ายมาดอกนี่ ดูสิได้
ย้ายไปใส่คันหน้าก็บ่ได้บ่
ได้แล้วนี่นะวางนี่นี่ วางโหอันนี้หมางโหนี่จูดอะไรไม่
หากไผ่ไปไกลได้หากไผ่
โดยไปไกลหาไผ
ปลูกใกล้ต้นไม้บ่อยากได้ดอกเนาะเราว่าเนาะ
โอ้เอาวางกลางคันนาโลด
มันงำเออแถวพุ่นน่ะ
เออเขามันได้เอาแล้วแล้วกะขนาดมันก็สิเป็นเนาะ
กะดึงดึงท่อไปเนาะได้เนาะ
อนาอนาคตจนเจ้าก็เช็ดคันใหญ่อย่างไป
เออ
โดย
อาลีได้เนาะมันยับออกไกล
อ้าว
เออแน่นอนแหล้วเอารถไถไปเลยแหล้วส่ำนะ
ต้นไม้ ไกลหางไม้ เขาก็เฮ็ดทางอย่างไป
โดย
เสียสละเสียจักคันหนึ่งเนาะ
เอาเลย
พอได้เพื่อ
โดยได้
สุดเลย
กองน้ำ
ก็มีผู้คุดมี
แล้วแหละ
มันอยู่ใกล้เที่ยงนะเขาก็เฮ็ดตาบคันนาไป
ผู้หยาเพิ่น โดย
คักเลย พอได้ใกล้กับหากพวกไม้พวกยังบ่ได้มีต้นไม้นี่
น้องตกด้วยนางนางนาง
ผู้ห่วงหลานพี่น้องเอ้ย
อืม
ห่วงหลาน
เด็กน้อยดื้อเนาะ ตก เถียงตกเรือนพ่อพี่น้อง
แพงหลานกว่าเขาลูก
อืม ลูกของลูกไผ่
เออแพงหลานกว่าเขาลูก เพิ่นว่าแพงลูกทำเม็ดมักตาล
อืม
แพงหลานได้จ้ะ
เองละจะไม่มะพร้าว
โหดแพงใหญ่
โอ้โฮ
เห็นบ่
เองละจะไม่
เหม็นนี่ก็เหม็นบักไงเนาะ
โอ้ยหมักเปล่าหัวหมดแล้วหัวมันก็ดิ
เออ
มาบัดนี้นะมา
เออ
ตาลไปซ้ำกับปั้นเนี่ย
<laughs> มาบัดนี้นะชี้ตา
อืม
สีตาเสียบตา บ่แพ้วแสง
แดดแหงบนเนาะแดดจัด
สัญญาณมีอยู่ได้ในนาก็เราโทรมาโอ้ยเท่านี้ก่อนเขาเก็บข้าวลูกกับโต๊ะละ
สายตาสั้น
มื้อนี้คุยแล้วบ่มื้อนี้
คุยเลยว่าดิคุยนั่นนี่
คุยแต่เช้าพุ่น
คือมีหาคนงานบ่มันมีคนงานนี่ คุยบางนึงเนี่ยนะเราหดน่ะ
หาคนงานได้เราเก็บข้าว
อืม
หาคนงานเนี่ยลูกและมาช่วยว่ะ
หมากาดเกิบเลยโหเฮ็ด
ว้าโต
เอาแหละอะไรเอาแหละเอาเลยเอาเลยกาดเกิบเลยกาดเกิบ
เบิ่ง บักด่าง
บักด่างคือมันโต
ชื่อดัง <laughs>
ด่างดำไปน้องมันเป็นด่างขาวเด้อ
เออ บักด่างไหน
อ๋อเด้อดิ
ดื้อเด้บักด่าง กัดเกิบบ่ถึก
บ่มีผังเนาะ
ไปไปกัดแนวใหม่โหไปไปแล้ว
สำเร็จเรียบร้อยเนาะเกี่ยวแล้วตะวันนี่บ่นี่บ่ได้ว่าซ้ำเช้า
โดยเลยแต่ว่านี่ได้
ไหน
ไม่ซ้ำที่เชื้อแล้วของหน้าตรงนั้นมันก็ยังไม่เหลว
อืม
เกี่ยวหมดเลยไม่ซ้ำนี่
จากโมงขึ้นวัน
สี่โมงแล้ว
ไหน
นั่น
บอกไวๆหนึ่งเฮาว่าอืมย่านให้คอตื่ม
อืม
บ่ไม่
แล้วก่อนเวลาซ้ำ
โดยสี่โมงแล้ววัน
อืมไวเนี่ย
แล้วบัดนี้เนาะ
เขาบ่ได้หนาผมบ่ได้เนาะ
เขามันมีหนามันมีงามปีนี้รูปจังวะ รูปลีโลปีนี้
ลุบพออยู่พอคุมกินอยู่แล้วว่า
โอ้
ลุบขาย
ขายกันหน้าตรงนั้นแล้วสิขายตัวนี้ตัวสิขายหมดตัวนั้น ตัวนี้เราสิไว้กินกินก็ไม่หมดนะลูกของเขาไม่ได้อยู่ทุกคน ยังแต่แม่กับหลานนี่แหละขันยังกะ
อืม
เออ
เฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกบ่
โดยเอ็ดบาทจะได้หรือสาว
อืม
เอ็ดบาทนะจนได้เลยสิ
แล้วนะ
แล้ว
เดือนหกละมาต่ออี
มีแต่ แล้วเขาคือ
ใครได้สองเดือนแล้วมาต่อเท่านึง
บ่มาเอ็ดนาหะนะหมายความว่า
บาท มาจักจักเขาเอ็กเอ็กเอ็กก็ยาเขา
อืม
คะแนนบ่ให้อึดข้าวกิน
เลยยังแม่พอดีก็ยาชุดแล้ว ก็เย่ได้เลิกไปเลย
เออคันบ่ขายบ่หมดดอกสองปีเชิญสิเบิด
มีหมดเนาะ เป็นน้ำก็หมดหลายได้แม่ไม่ใช่มีหมดหลายได้จาง
เนาะ
ซื้อข้าวเค้กบ่ดีกว่า
พอได้กินเนาะ
อัน โดย จักผุมีจักน้ำมันจักผลมดไปทะเล
ค่าแรงอีกเนาะ
ขาแห้งอี
อ้าวตายแล้ว
ซื้อกินซื้อไปเลย ซื้อหน้านะก็หมดเป็นสี่ห้าล้านใช่ไหม
น่านเห็นบ่
ชื่อหน้า
อันซื้อกินอยู่หน้านั้น
น่านเห็นบ่
มันหน้านี้ก็หมดเป็นหมื่นหน้าตัวนี้
น่านเห็นบ่สิบปลายล้าน
ซื้อข้าวกินไม่ได้อีบ่
สิบปลายล้านสามสิบล้านโอ้ยพี่น้อง
เพราะซื้อกินไม่ได้จ้างลูกกาลูกบุ้งนะ
อืม
ซื้อกินซื้อแล้วของเราไม่มีเวลาหาเนาะ
อืม
ซื้อกินหมดเป็นล้านล้าน
อันนี้คือการยังซื้อเลยเช้ายังหมดเป็นสี่ห้าแสนไปเช้า
หลายล้านเด้เนาะปีนี้
อืม แม่นแหละ
ซื้อนั่นแหละซื้อ คือชิ้นกันเนาะสองโลมันก็ โลหนึ่งแสนสามสิบล่ะสองโลมันก็สองแสนหกสิบเลยเด้
น่านเห็น
ซีนเนี้ยนี่
โตะ
ชิ้นควายมันชิ้นโง่มันลูกหลาบเช้า
อืมแม่น
อยากกินลาบซีนเฮ็ดเวียกเมื่อยสิใช้รูปหน้าเนาะ
กินลาบชี เลย